ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปดวงในช่วงเดือนกรกฎาคม 2567 ของชาวราศีกุมภ์นะคะ หรือว่าชาวลัคนากุมภ์ก็สามารถมาฟังได้เช่นกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกนะคะ เป็นไพ่8เหรียญนะคะ ชาวราศีกุมภ์ ในช่วงเดือนกรกฎานี้คุณจะขยันมากเป็นพิเศษนะคะ ขยันแบบเวอร์วัง ขยันแบบขยันไปไหนอะไรอย่างเงี้ย ขยันแบบก้มหน้าก้มตาทำงานอย่างเดียวไม่ดูโลกไม่สนใจอะไรเลยนะคะ แต่ถามว่าผลงานของมันนะออกมาดีไหม ก็ต้องบอกว่าดีดีมาก เพราะอะไร เพราะว่า ไพ่ที่ต่อเนื่องกันนะคะ จะเป็นไพ่การเงินนะคะ คุณได้ไพ่เดอะซันนะคะ อันนี้การเงินการันตีเลยว่าชาวราศีกุมภ์เนี่ยเดือนนี้นะคุณแบบโชคดีปังเวอร์เวอร์ในเรื่องของการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุนการรอเรื่องของผลประโยชน์ตอบแทน การมาถึงของงานใหม่ๆ อะไรใหม่ ๆ ที่จะเป็นช่องทางรายได้ทรัพย์สินอะไรต่างๆนะ ชาวราศีกุมภ์คุณเตรียมตัวรับความปังในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ได้เลยนะคะ คุณน่าจะมีโชคจากเด็กจากคนที่อายุน้อยกว่าเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนนี้นะคะอ่ะเรียกว่าเปิดดวงมาก็ดีเลยทีเดียวนะคะ ชาวกุมภ์นะ ต่อมานะคะไพ่ในภพสหัชชะนะคะ คุณได้ไพ่ Knight of Pentacles นะคะ อัศวินเหรียญอ่ะนอกจากนี้นอกจากได้มาเองทำเองได้แล้วในเรื่องเงินนะ สังคมเพื่อนฝูงคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานนะคะ หรือพี่ๆน้องๆกันเนี่ยยังเปิดช่องทางการเงิน ยังให้คำปรึกษายังชี้ชวนคุณในเรื่องของการลงทุน การหาเงินในช่องทางต่างๆ ให้คุณน่ะเพิ่มขึ้นมาได้อีกด้วยนะคะดังนั้นเข้าสังคมบ่อยๆเนาะหาคนคุยเกี่ยวเรื่องเงินเงินทองทองนะ คุณจะรวยขึ้นในเดือนกรกฎานี้นะคะ ชาวกุมภ์นะ ต่อมานะคะ ในภพพันธุนะคะ คุณได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ แต่ว่าคนในครอบครัวนะคะ บางคนเนี่ย จะค่อนข้างต่อต้านคุณนะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้รับเรียกว่ามีอุปสรรคนะคะ หรือว่าคุณจะทำอะไรบางอย่าง แล้วคนในบ้านไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่นักนะคะ บางทีก็ทำตัวแข่งกันเอง หรือว่าบางทีก็ทำตัวเหมือนแบบ ไม่เต็มใจจะให้คุณก้าวหน้าซะงั้นน่ะนะคะ ใครกำลังจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อคอนโดอสังหาทรัพย์ก้อนใหญ่ใด ๆนะคะ ช่วงนี้อุปสรรคคุณเยอะจริง ๆนะคะ คุณต้องตามแก้ปัญหาตามปิดหนี้เก่าตามแก้นู่นแก้นี่นะ กว่าจะซื้อกว่าจะขายได้นี่เหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะ คุณได้ไพ่1ไม้เท้า มีโอกาสเรื่องของจ็อบใหม่งานใหม่อะไรดีๆใหม่ๆเข้ามานะคะ สัมพันธ์กับเด็กด้วยนะคะ เด็กจะนำจ็อบใหม่งานใหม่อะไรดีๆมาให้ แล้วก็จะนำเรื่องของเงินเงินทองทองมาให้ด้วยแหมชาวราศีกุมภ์มีปังนะเนี่ยเรานะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพอรินะคะ คุณได้ไพ่1เหรียญนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอย่าหมิ่นเงินน้อย <laughs> บางทีอ่ะบางก้อนที่เป็นเงินเป็นทองเป็นโชคลาภที่เข้ามาเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ก้อนใหญ่ทั้งหมดซะทีเดียวนะมันอาจจะมาเป็นลักษณะแบบทยอยเป็นก้อนเล็กๆนะคะหรือว่ามาทีละนิดทีละนิดก่อนเงี้ยคุณอย่าไปวีนมันนะคะรับๆมันไปเดี๋ยวมันไปงอกเงยในกระเป๋าของคุณต่อเองหรือว่ามันจะมาต่อเนื่องของมันเองนะคะ การลงทุนอะไรใหม่ๆนะคะในระยะนี้เนี่ยค่อยเป็นค่อยไปทีละนิดทีละนิดอย่าไปโถมทีเดียวนะคะ ต่อมาไพ่ในเรื่องของความรักนะคะคุณได้ไพ่ Judgment นะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดชาวราศีกุมภ์มี2กรณีนะคะคือ1คนเก่ากลับมาค่ะนะคะคนเก่าแฟนเก่าคนเคยคุยคนเคยปิ๊งกันคนเคยชอบกันเงี้ยกลับเข้ามาในชีวิตนะคะกรณีที่2นะคะเดือนนี้มีโอกาสว่าคุณอาจจะได้เจอใครบางคนที่เหมือนเป็นชะตากรรมของคุณ นะคะไม่ได้พูดคำว่าเนื้อคู่นะฉันไม่ได้พูดคำคำนั้นนะแต่เขาเป็นชะตากรรมของคุณนะคะจับสังเกตเอาไว้ดีๆนะคะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีแฟนแล้วแต่งงานกันแล้วนะคะเดือนนี้นะคะจะมีเรื่องของการทำธุรกรรมทางกฎหมายหรือว่ามีการตกลงกันในเรื่องสำคัญสำคัญนะคะบางคนจะกลับไปเคลียร์ปัญหาเก่านะคะปัญหาอะไรก็ตามทีที่มันเคยเกิดไปแล้วแล้วมันหมักหมมสะสมไม่ได้แก้ไขกรกฎาคมนี้ต้องเคลียร์ให้จบให้สิ้นต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะคะคงจะไม่มีฝ่ายไหนที่ยอมกันแล้วล่ะมันต้องจบกันให้ได้นะคะถ้าจบไม่ได้ก็อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะ ต่อนอกจากนี้นะคะสำหรับคนที่มีคนคุยอยู่นะคะ judgment นะคะก็ เหมือนเอาคนโสดกับคนมีแฟนมาผสมกันเลยมีโอกาสว่าคนเก่าๆจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ อาจจะเป็นคนเคยคุยคนเก่านะคะคนที่แบบเหมือนมี unfinished business อะไรบางอย่างเนี่ยนะคะกลับเข้ามานะคะให้คุณรู้สึกสับสนวุ่นวายหรือต้องมาตัดสินใจอีกครั้งว่าคุณจะเอาคนนี้ไปต่อกับชีวิตไหมหรือว่าคุณจะตัดทิ้งไปนี่คือโมเมนต์ของการตัดสินใจเรื่องสำคัญแล้วนะคะนอกจากนี้นะคะอาจจะมีการพูดคุยที่ชัดเจนการคุยเรื่องสถานะการคุยเรื่องความก้าวหน้าในความสัมพันธ์นะคะกับคนคุยของคุณด้วยว่าตกลงเราจะเอายังไงเราจะคุยดูใจกันไปอีกกี่เดือนนะคะหรือว่าเราจะมีความเป็นไปได้ไหมเนี่ยประมาณนี้หรือมีการมาคุยมาเปิดใจคุยกันนะว่าตกลงตอนนี้ยังชอบเราเหมือนตอนแรกไหมหรือเราจะหยุดกันดีหรือจะอะไรกันดีเนี่ยนะคะมันจะเกิดการตกลงกันเรื่องแบบนี้นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคม ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพมรณะนะคะคุณได้ไพ่ Tower นะเดินทางไกลไปไหนมาไหนขับรถขับลาระวังอุบัติเหตุเอาไว้ด้วยนะคะแล้วก็อุบัติเหตุเนี้ยจะทำให้คุณเจ็บตัวด้วยนะไม่ใช่แค่เสียเงินอย่างเดียวนะคะเจ็บตัวด้วยอะไรด้วยแล้วอาจจะรักษายาวนานด้วยนะคะรวมจนกระทั่งถึงเวลาเดินเหินอะไรใดๆระวังลื่นระวังล้มนะคะมีโอกาสที่อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกได้หรือว่าล้มแล้วหัวฟาดหัวแตกอะไรแบบนี้นะคะใครที่เป็นอาการมีอาการแบบความดันโลหิตสูงนะคะก็ต้องดูแลมากเป็นพิเศษนะ บอกว่าแบบนี้ต้องเข้าใจนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพสุภะนะคะ คุณได้ไพ่เด็กถ้วยนะคะ ชาวราศีกุมภ์บางทีไม่ใช่ลูกน้องสิต้องบอกว่าเจ้านายคุณหรือว่าผู้ใหญ่ของคุณก็ทำตัวงอแงเป็นเด็กๆเหมือนกัน จนคุณงงเหมือนกันนะตกลงใครเป็นเจ้านายใครเป็นลูกน้องกันแน่วะ <laughs> นะคะเขางองแงงขี้งอนนะคะ แล้วก็อ่อนไหวมากเป็นพิเศษ พูดคำไหนก็ไม่ได้เลยติดอย่างงู้นติดอย่างนี้นะคะนะแล้วก็แบบงองแงงอะนะคะทำตัวเป็นเด็กแต่ถ้าหากว่าคุณแบบใส่ใจความคิดการแบบแล้วก็ตันตอบอีเมลตอบนู่นตอบนี่เขาบ้างอะเดี๋ยวก็โอเคขึ้นนะคะเป็นแค่ชั่วคราวไม่น่าจะเป็นนานนะคะหรือว่าชาวกุมบางคนนะคะคุณอาจจะมีเจ้านายใหม่ที่อายุน้อยกว่าก็ได้เนี่ยเข้ามานะคะ ต่อมาไพ่การงานโดยตรงนะคะคุณได้ไพ่7เหรียญนะคะชาวราศีกุมภ์ก็ยังคงเหน็ดเหนื่อยกับเรื่องของการงานต่อไปนะคะแต่ดีนะคือคุณจะมีทั้งงานปัจจุบันที่แบบให้ดอกให้ผลตอนนี้เลยนะคะแล้วคุณก็จะมีงานใหม่งานที่ยังทำอยู่เนี่ยนะคะซึ่งมันจะยังไม่ได้เห็นผลในตอนนี้หรอกแต่ว่ามันจะไปออกดอกออกผลในช่วงแบบ 2-3 เดือนข้างหน้านะคะมันต้องรอหน่อยอะไรหน่อยนะคะมีทั้งงานใหม่มีทั้งงานเก่าแล้วก็มีทั้งงานใหม่เข้ามาให้ลงทุนให้แบบลงแรงด้วยนะคะถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยอ่ะเดือนนี้คุณต้องหาเวลาพักผ่อนนะไพ่เหนื่อยๆมันขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะคะคือเหนื่อยครอบครัวด้วยเหนื่อยเรื่องของตัวเราเองด้วยนะคะไปยืดเส้นไปหาหมอกายภาพสักหน่อยก็ดีนะระวังจะเป็นแบบออฟฟิศซินโดรมนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพลาภะนะคะคุณได้ไพ่9ถ้วยนะคะโชคลาภมีเหมือนกันนะเนี่ยอาจจะมาเป็นลักษณะแบบไม่ได้มาเป็นเงินทองโดยตรงนะแต่คุณอาจจะได้รางวัลได้ของสวยของแพงเครื่องประดับมือถือได้โน้ตบุ๊กได้อะไรแบบใหม่ๆที่แพงๆอ่ะนะคะไม่รู้ใครเอามาให้อ่ะมาจีบคุณแล้วให้มั้งนะรอดูเอาละกันนะคะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายนะคะไพ่ในภพวินาศนะคะคุณได้ไพ่ The Chariot นะคะชาวราศีกุมภ์คุณอาจจะมีเกณฑ์เรื่องของการปุ๊บปั๊บเดินทางกระทันหันโยกย้ายกระทันหันเนี่ยเข้ามาด้วยนะคะแต่ว่าการโยกย้ายเนี้ยหรือว่าเดินทางเนี้ยอันนี้ระวังอุบัติเหตุหรือว่าระวังเรื่องของแบบ ข้อตกลงอะไรบางอย่างที่มันไม่เป็นอย่างตอนแรกนะคะตกลงกันไปอย่างนึงแล้วสุดท้ายพอย้ายไปหรือว่าเดินทางไปแล้วเงี้ยข้อตกลงมันแบบมันพลิกอ่ะมันถูกเทมันคว่ำอ่ะนะคะมันกลายไปเป็นอีกแบบนึงได้นะ ช่วงนี้นะคะเอารถเข้าศูนย์บ้างอะไรบ้าง มีโอกาสว่าคุณอาจจะได้เสียเงินเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะนะคะต้องซ่อมแซมต้องบำรุงรักษานะคะ ต่อมานะคะไพ่ใบสุดท้ายนะคะอันนี้จะเป็นไพ่ที่เรียกว่า ไพ่คำเตือนกันละกันว่าคุณต้องระวังเรื่องไหนมากที่สุดนะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้คุณได้ไพ่ The Dreamer นะคะ Sleep Dreams Vision Inspiration นะคะบางทีการนอนหลับของคุณก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะถ้า ถ้าไม่นอนแบบน้อยเกินไปจนพักผ่อนไม่เพียงพอเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะนอนมากไปจนแบบตื่นขึ้นมาแล้วไม่สดชื่นสลึมสลือได้นะคะฝันก็ร้ายหรืออะไรก็ไม่ค่อยดีนักนะคะแล้วก็เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความคิดอยากจะทำนู่นทำเนี่ยนะคะเยอะแยะไปหมดเลยเจ้าความคิดเจ้าความฝันนะคะแต่ว่าทำจริงๆเนี่ยมันยังไม่ได้มีความชัดเจนหรือว่ายังไม่ได้แบบเป็น passion จริงๆของคุณสักเท่าไหร่นะคะค่อยทำไปแล้วกันจริงๆอ่ะคุณก็ยุ่งอยู่แล้วนะเนี่ยคุณยังมีความฝันจะทำนู่นทำนี่อีกเหรอมีเวลาเหรอเนี่ย <laughs> แบ่งเวลาชีวิตตอนนี้ให้มันดีก่อนก็แล้วกันนะคะนอนให้มันพอก่อนตอนนี้นะคะ ประมาณนี้นะชาวราศีกุมภ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID มาได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะให้channel ของอาจารย์ด้วยเน้นๆคอมเมนต์กันมาด้านล่างนิดนึงแม่นไม่แม่นอะไรยังไงมาเล่าให้กันฟังบ้างนะคะจะขอบคุณมาก ไปแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย